สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดใน ช่วงเที่ยงนะคะ ของมื้อวันที่ 5 เดือนพฤษภาคมค่ะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดพา พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังนะคะ แนวทางจากปู่สามเงานะคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางตำลาวนะคะ พี่น้องคะมื้อนี้ปู่เรามีแนวทางความฝันมาฝากนะคะ ซึ่งปู่เรามั่นใจมากๆ เพราะว่า ฝันดีนะคะ พี่น้องคะเอาแนวทางนะคะ ช่วงเที่ยงนี้ของปู่สามเงาค่ะสิได้มาเป็นตัวใด พอพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะนมัสการนะคะพระอาจารย์
เล่นพอเลยเนาะเบิ่งแล้วรวย
ค่ะ
วันนี้พระอาจารย์จะปล่อยหวยลาวสามไปนะสาม ได้มาใหม่หมายเลขแต่มันตรงกัน
ค่ะ
ก็เลยว่าจะเล่าฝันให้ฟัง
โอ้มีฝันด้วยเหรอคะมีฝันด้วยเหรอคะพระอาจารย์
เพื่อใครมันจะ เล่าฝันให้ฟังฝันน่าออกมากที่สุดเลยแล้ววันนี้
ค่ะ
ฝัน น่าออกมากที่สุด พระอาจารย์ฝันว่าไปทอดแหนะ
ค่ะ
ทอดแหกับเพื่อนไปทอดแหลงไป ทอดแหแล้วก็ ทอดแห ยังไม่ทันได้ทอดแหหรอกปลามันวิ่งมาชน
อืม
ปลามันวิ่งมาชนเลย ปลาวิ่งมาชนอวนนะ ก็พระอาจารย์ก็ก้มลงไปกอดเลยกอดอยู่เลย
ค่ะ
กอดติดอวนกอดแล้วก็ สองคนเพื่อนกันนะช่วยกันอุ้มมาเลยนะ โอ้โหปลาทองนะปลาปุ้ยนะตัวยังใหญ่เลยทองเหลืองจ๋าเลย
โอ้เป็นทองเหรอคะพระอาจารย์
ตัวมันสีเหลืองทองนะ
ค่ะ
ตัวสีเหลืองปลาพวกนี้จะสีเหลืองทอง
ค่ะ
เกล็ดมันสีเหลืองทองตัวเหลืองเลยละตัวเหลืองทองเลยคีบแดง
อืม
นะ โอ้อุ้มขึ้นมาเลยสามคนจับคนก็อุ้มละคนจับไปสองคนเพื่อนกันเนี่ยนะ
ค่ะ
เอาถุงปุ๋ยมาถุงปุ๋ยมาถุงปุ๋ยมาใส่ ก็ยัดใส่ถุงปุ๋ยเลย ตกใจตื่นโอ้โหเอามาฝันแบบนี้วะเนี่ย
ค่ะ
โอ้โหจะมีโชคลาภใหญ่มั้งกูเนี่ย ฝันจำได้แม่นยำเลย
ค่ะ
แล้วพระอาจารย์ก็ ตีฝันเลยตีฝันตัวเองนะ
ค่ะ
ฝันตัวเองไปสามคนก็สามคนเลย
ค่ะ
นะสาม ปลาก็แปดเลยไม่มีอะไรนะ
ค่ะ
ปลาก็แปด ถุงปุ๋ยก็เป็นศูนย์ มันกลมนะ
ค่ะ
ถุงปุ๋ยมันกลมๆแล้วก็ตีเป็นศูนย์ คลิปแรกก็ให้ไปแล้ว8 8 308นะให้ไปแล้วนะ
ค่ะ
อีกหมายเลขนึงก็ตีน้ำเป็นหนึ่ง
ค่ะ
ตีน้ำเป็นหนึ่ง สามคนก็สาม ปลาก็แปด ก็แค่นี้ให้สองหมายเลขแล้วก็ตรงกันก็ที่ให้ไปแล้วที่ฝันว่าปืน นะ
ค่ะ
ปืน .38 เนี่ย
ค่ะ
หนึ่งกระบอกหนึ่งกระบอกก็1 3 8ก็ตรงกัน
ค่ะ
ก็เอาแค่นี้ พระอาจารย์ว่าวันนี้จะมีโชคชัย เดี๋ยวโทรหาเบิ้งเลยแกก็บอกไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วมัน
ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์
ฝัน บอกไว้ตั้งแต่เมื่อวานว่าวันนี้จะลงอีกคลิป ก็ฝัน
ค่ะ
มันจะลงสองทีเลยว่า สองฝันเลยนะ
ค่ะ
มันตรงกันนะก็เลยว่าเผื่อใครมัน จะ โชคดีก็เรา ก็ได้ดูถ้าใครไม่โชคดีมันก็พลาดไปแหละนะ
ค่ะ
คนมัน ดวงมันทำให้นั้น อันนี้พระอาจารย์ก็จะบอกหมายเลข โทรศัพท์พระอาจารย์คนที่ คอมเมนต์บอกว่าอยากได้ หมายเลขโทรศัพท์พระอาจารย์เนี่ยเนาะก็จดเอานะโดยเบิ่งแล้วเลยแล้วก็จดเอาเนาะ
ค่ะ
หมายเลข 094 313 7303 หมายอีกหมายเลขหนึ่งก็ 061 190 1223 สองหมายเลขด้วยกันนะ
ค่ะ
หมายเลขแรก add ไลน์มาได้เลย add ไลน์ลงเบอร์มาได้เลย add ไลน์เบอร์มาได้ มันมีสองเบอร์นะเบอร์ 094 313 7301 เบอร์นี้ add ไลน์มาได้เลยนะ
ค่ะ
เบอร์ที่สองนี่ก็เบอร์ อันนี้ไม่มีไลน์ เบอร์โทรธรรมดา
ค่ะ
061 119 01223นะก็ FC ก็ดูเบิ่งแล้วรวยก็จดเอาไว้เองไม่ต้องให้เบิ่งแล้วรวยลง ขึ้นหน้าจอนะ จดเอาไว้ ก็บอกอยากได้เบอร์พระอาจารย์อยากมาคุยว่าอยู่ทางไหนจะได้มาเที่ยวหา
ใช่ค่ะพระอาจารย์
อยากมาก็มานะเจอกันเป็นตัวเป็นก็ดีเหมือนกันนะ
ค่ะ
ก็อย่าลืมนะ FC นะ อันนี้ก็ ถ้าถูกก็นี่แหละแท้งนี่แหละนะอาจจะพระท่านจะทำแท้งน้ำนะ
ค่ะ
ช่วยกันคนละไม้ละมือนะ5 บาท 10 บาทไปเอาคนที่พร้อมอย่างที่คุยกันนี่แหละนะใครได้ดูคลิปเบิ่งแล้วรวยกับพระอาจารย์คุยกันเนี่ยนะ คุยเลยถึงเนี่ยว่าทำเมื่อพร้อมถ้าไม่พร้อมก็อย่าเพิ่งทำ
ค่ะ
ไม่เป็นไร ถ้าพร้อมก็ทำเลย ต่อบุญกันไปเนาะอย่ารอนะ
ค่ะ
ชีวิตเนี่ยมันไม่มีการรอนะ
ค่ะ
ชีวิตมันไหลเดินหน้าเดินหน้าเข้าหาความตาย ไม่มีอะไรไปยับยั้งอยู่นะอย่าไปรีรอทำเลยทำลงมือทำทำทำลงมือทำเลยมีโอกาสทำเลย
ค่ะ
นะอย่าผัดวันอย่าผัดวันเลย
ค่ะ
ชีวิตมันไม่รอเวลาไม่รอค่าสายน้ำไม่รอสายน้ำไม่รอถ้าการเวลาไม่รอใครนะ
ค่ะ
ทำอะไรอย่าไปผัดวัน
ค่ะ
อาจารย์ก็ทำไมที่พระอาจารย์ ทำงานเนี่ยไม่มีการเดี๋ยวก่อนเลยนะ ทำงานมีลูกน้องก็ถ้าบอกเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนก็ไม่ต้องมาแล้วนะ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก็ไม่ต้องทำแล้วเดี๋ยวก่อน ถ้าพระอาจารย์สั่งทำต้องทำเดี๋ยวนี้เลยไม่เดี๋ยวก่อนไม่มีผัดนะ
ค่ะ ค่ะ
ทำเลย นะ
โอ้แต่ว่าฝันดีนะคะพระอาจารย์
ดูหมายเลข หมายเลขได้หมายเลขหนึ่งนะเพราะคลิปแรกมันก็ ให้ มันไม่เยอะหรอกดูมันไม่เยอะมันเป็นการมีเลขสองตัวด้วยไง
ค่ะ
เลขหนึ่งตัวสามตัวมันก็ประมาณนี้พระอาจารย์ว่าจะให้หลายหมายเลขหน่อย
ค่ะ
ต่อไปก็จะมีสักสองหมายเลขนะสองหมายเลขสามหมายเลขสองหมายเลขสามหมายเลขก็จะให้ประมาณนี้
ค่ะ
ดูวันนี้ก่อน
ค่ะพระอาจารย์
ไปจุดธูปนะลองไปจุดธูปขอธูปก็ไม่ไหม้เลย เนี่ย ธูปเสี่ยงโชคนะธูปไม่ไหม้
ค่ะ
นะ
ไม่ไหม้เลยเหรอคะ
เขาไม่ให้เนาะเจ้าที่ไม่ให้เจ้าที่จะทำไม่ให้ก็คงจะว่าเราไปนึกในใจเราก็คงเลขฝันเราคงเข้าแล้วนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เลขที่เราฝันคงเข้าแล้วเพราะฝันสองอย่างคล้ายกันมากไง
ค่ะ
ปืน38แล้วก็ไอ้งวดโน้นเปิดเบิ่งแล้วรวยจำได้ไหมที่พระอาจารย์ ให้581ใบแล้วที่ออก681จำได้ไหม
อืมจำไม่ได้แล้วค่ะมันนานแล้ว
ใน เมื่อต้นปีนี่แหละเมื่อเดือนมกราเนี่ย
โอ้โห เออเอออย่าว่าต้นปีเลยเมื่อวานนี้ก็ยังลืมเลยค่ะอาจารย์ <laughs> อะไรจะต้นปีเมื่อวานนี้ก็ยังลืมกินข้าวอะไรก็ลืมนะคะอาจารย์คะ
โอ้ หายากินบ้างหายากิน
ค่ะ
เฮโมวิทนะเฮโมวิทนะยาเฮโมวิท
ค่ะ
กล่องละ80 บาทนะเบิ่งไว้เลยนะ
ค่ะอาจารย์
เฮโมวิทมันกินข้าวได้นะ
ค่ะ
กินข้าวได้เฮโมวิตกล่องสีแดงๆนั่นน่ะนะกล่องละ80
ใช่
บาท
ค่ะพระอาจารย์
ซื้อมาไว้กินบ้างหรือน้ำมันตับปลาเงี้ยแต่น้ำมันตับปลาพระอาจารย์กินไม่ได้นะ กินไปแล้วมันเป็นปลาทะเลปลาอะไรมันลุกกินเข้าไปแล้วปวดท้องนะ
อ๋อค่ะพระอาจารย์
ถ้าคน ไม่เป็นโรคไม่เป็นอะไรน้ำมันตับปลาก็ดีนะบำรุงสมองดีมากแต่
ค่ะ อืม
มันมี เพราะว่ามันมีหลายเกรดนะน้ำมันตับปลา
ค่ะ
ไม่รู้มันกี่เกรด เพราะมันจะบำรุงสมองดีมาก แล้วก็เฮโมวิสเนี่ยนะ วันเม็ดสองเม็ดนานๆกินก็ได้นะ
ค่ะ
มันจะเสื่อมไปไวไง มันจะเสื่อมไปไวกว่ากำหนดไงเนี่ยเพราะอายุแค่นี้ความจำเริ่มแย่แล้ว
โอ้
เดี๋ยวจอดรถ เดี๋ยวจอดรถไว้หารถไม่เจอนี่
ค่ะพระอาจารย์
เอ๊ะรถกูไปทางไหนผมบอกไปแล้วนะหมายเลขโทรศัพท์นะไม่ย้ำแล้วนะใครจะดูเบิ่งแล้วรวยก็เปิด ย้อนหลังเอานะเปิดทำไปทำมาดูว่าถ้า ฟังไม่ทันนะก็
ค่ะ
อาจารย์ก็วันนี้นะถ้าใครมั่นใจในตัวพระอาจารย์เลยหรือ คนที่จะซื้อที่มั่นใจในตัวเองมั่นใจพระอาจารย์ ทุ่มเลยนะ ทุ่มเลยสองหมายเลขเนี่ยนะ
พระอาจารย์คะ มี380แล้วก็138เหรอคะพระอาจารย์วันนี้
ใช่380กับ138เนี่ยพระอาจารย์เน้นเลยนะแต่ก็ให้ซื้อทุกตัวตัวละ5 บาทตัวอะไรเนี่ยอย่าง188เนี่ยนะ
ค่ะ
มันเป็นเลขคำนวณ188เนี่ยนะแล้วเลขมันก็จะมาใกล้เคียงกันหมดนะ
ค่ะ
เลขใกล้เคียงกันหมด558มีที่แปดก็558เบอร์เดียวใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ย1 M16 เนี่ยเคยถูกมาแล้วนะ1ไอ้1681นะเคยถูกมาแล้วเมื่อต้นปีเนี่ยพระอาจารย์ให้581ไงหวยออก681โอ้โหกรี๊ดกันเลยแล้วก็เกือบแตก3ตัว3งวดนะ
ค่ะ ค่ะพระอาจารย์
โอ้ยเฮ้ฮาพระอาจารย์ทำไมไม่เอามา แล้วก็หลุดมาเลยใช่ไหม
ค่ะ
หลุดมาติดต่อกันมาหลายงวดเลย แล้วก็โอ้เอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้วะแล้วก็มาเข้าอีกมาเข้าอีกกันนี้มาเข้าอีกติดต่อกันอีกแล้วไงเนี่ย
ค่ะพระอาจารย์
แล้วมาฝันอีกแล้วมาฝันอีกแล้วก็ถึงบอกว่าเอ๊ะเบิ่งแล้วรวยมั่นใจขึ้นมาแล้วนะไม่เอาเลขคนอื่นมาลงเลยแต่จะส่งให้อาจารย์ก็เบิ่ง ดูเบิ่งแล้วรวยนะฟังพระอาจารย์เนี่ยเนาะ
ค่ะ
วันนี้นะ ตามพระอาจารย์ไปเลยนะตามพระอาจารย์ก็เบิ่งแล้วรวยไปเลย นะไปดูคนอื่นก็ได้นะไม่ได้ไปปิดบังว่าไม่ให้ดูว่าเอาเลขมาเปรียบเทียบกันหรือถ้าไม่ชอบเลขพระอาจารย์พระอาจารย์ก็ไม่ได้ว่า
ค่ะ ค่ะ
แต่พระอาจารย์ก็ ไม่ได้ว่าจะถูก 100% นะ
ค่ะ
แต่มั่นใจว่ามันจะมามั่นใจว่ามันจะมากว่าทุกครั้งที่จะว่าจะมาแต่ถ้าพระอาจารย์มั่นใจว่าจะมานี่มาไหมดูอย่าง17เห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
ไอ้10นี่ไง07เห็นไหม
ใช่ค่ะพระอาจารย์
14อย่างเงี้ยแล้วก็แล้วพระเลขพระอาจารย์ที่เข้ามาเนี่ยมีความมั่นใจสูงนะ
ค่ะ
แต่อย่างวันนี้เลยเนี่ยถ้าวิ่ง8เนี่ยน่าจะมา 100% งวดที่แล้วก็ให้8แต่8ไม่มางวดก้อนนู่นนะที่ให้ 8นะ8ไม่มาทุกตัวเลย
ค่ะ ค่ะ
FC บอกว่าถ้าพระอาจารย์8ไม่มาพระอาจารย์ต้องอดข้าว3 วันนะฟังกัน FC คอมเมนต์มานะดูในคอมเมนต์นะ
ค่ะ
โอ้ยอะไรแค่3 วันไอ้โยมพระอาจารย์อดข้าวเป็นเดือน
<laughs> 3 วันน้อยไปใช่ไหมพระอาจารย์
โอ้ย3 วันน้อยไปพระอาจารย์ไม่บางทีไม่ฉันข้าวเป็นเดือนเลย
อืมค่ะ
ฉันแต่มาม่าเนี่ย
ค่ะ
ก็อดข้าวไงไม่อดข้าวพระอาจารย์ก็บอกแล้วอดข้าวได้อดข้าวได้แต่พระอาจารย์ฉันมาม่าฉันนม พระอาจารย์ไม่ฉันข้าว
<laughs>
โยมว่าอะไรพระอาจารย์ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำตามสัญญาไม่ฉันข้าวพระอาจารย์ก็ฉันมาม่าฉันนมไป
ค่ะ ค่ะ
โยมบอกจะมาเลี้ยงต้มยำกุ้งเนี่ยเมืองรวยเอ้ยบอกโอ้โหเบื่อแล้วโยมเอ้ยต้มยำกุ้งฉันทุกวันเลยนะ โอ้โหดีขนาดนั้นเลยพระอาจารย์อาหารน่ะ ดีพระอาจารย์ต้มยำกุ้งทุกวันเลย กุ้งมาจากไหน
<laughs>
กุ้งมาจากในห่อนี่แหละมาม่าต้มยำกุ้งก็ว่า
ค่ะพระอาจารย์
โอ้ หาเรื่องพูดตลกให้มันคลายเครียดไปอ้าวโอเคนะทำงานต่อไปวันนี้เวลามีค่านะ
ค่ะพระอาจารย์ ค่ะ
FC ทุกคนนะได้ดูพระอาจารย์ก็ขอให้วันนี้เฮงๆรวยๆกันเลยนะอย่าเจ็บอย่าไข้กันเลยเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะเฮงๆแล้วรวยๆเงินทองไหลมานะชาลิติเลย
ค่ะ
เพิ่งละรวยก็จะเดินทางไปเหนือมาใต้ FC นะเดินทางไปเหนือมาใต้ก็ขอคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองเลย ให้ถึงบ้านถึงช่องโชคดีมีชัยกันเลยเย็นเนี่ย2
ค่ะ
ทุ่มเนี่ย 2 ทุ่มครึ่งเฮฮาเลยนะเบิ่งรวยจิ้มกันเลย
ค่ะพระอาจารย์ ค่ะ
แล้วเจริญพร
ค่ะกราบนมัสการนะคะพระอาจารย์สาธุค่ะขอบคุณค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่สามเงานะคะพี่น้องคะแนวทางต่ำลาวนะคะพี่น้องเอาแนวทางมื้อนี้นะคะของปู่ค่ะ380แล้วก็138นะคะพี่น้องคะ380กับ138ปู่เล่าฝันเห็นปลาตัวบักใหญ่นะคะพี่น้องคะเป็นลำตัวนี้เป็นสีทองทองนะคะเหลืองทองนะคะกับขีบเป็นสีแดงนะคะพี่น้องคะ จนได้อุ้มพี่น้องตั้งใหญ่บ่ใหญ่แล้วในความฝันเนาะ จนปู่เพิ่นได้อุ้มนะคะอุ้มสองคนพุ่นที่พี่น้องกับหมู่อีกคนนึงนะคะพี่น้องคะปู่เราก็เลย แปลออกมาให้แบบนี้นะคะสำหรับแนวทางความฝัน380 380หลักกะ138นะคะพี่น้องคะเอาจังไดก็อย่าลืมนะคะพี่น้องแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางตำลาวนะคะจากปู่สามเงานะคะพี่น้องคะจังไดก็อย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนค่ะ สำหรับการรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณแนวทางในคลิปนี้พร้อมนะคะ ขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่สามเงาค่ะ พี่น้องคะ ทั้งเบิดทั้งมวลมื้อนี้นะคะ ของปู่สามเงามีเพียงส่ำนี้นะคะ พี่น้อง แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ